สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ siam center นะครับ วันนี้เรามางานเปิดตัวของสาขาใหม่เลยนะครับ ของนี่เลย Tamashii Spot Bangkok นะครับ ซึ่งจะเป็นสาขาใหม่ของ siam center ที่นี่นะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็มีที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ครับ แต่ว่าสาขานั้นเขาได้ปิดตัวลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาได้ย้ายมาที่นี่แล้ว เรียกว่าเป็น ย่านใจกลางเมืองนักช็อปเลยนะครับ มากันสะดวกมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่นี่ตอนนี้เขามีอะไรน่าสนใจมีโปรอะไรเด็ดๆ ไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลย
นี่ประเดิมด้วยโซน Tamashii Spot Exclusive นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าราคาพิเศษมีหลากหลาย character เลย อย่างเช่นพวกกันดั้มอุลตร้าแมนอีวาเกเลียนนะครับ นี่ Clothmyth อี เอ็กซ์ Saint Seiya นะครับ เป็นชุดทองเลย แล้วก็มีพวก Object นะครับ เป็นเซต และยังมีพวก Dragon Ball One Piece Naruto Sailor Moon เพียบเลย แบรนด์ทามาชิเนี่ยจะบอกว่าเป็นแบรนด์ที่รวบรวม character ที่เยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ยักษ์ใหญ่วงการของเล่นเนี่ยแหละ และด้วยเป็นการฉลองเปิดร้านใหม่นะครับ เขาก็มีโปรโมชั่นเจ๋งๆให้กับแฟนๆทามาชิด้วยนะครับ นี่เลยตามป้ายนี้นะครับ ก็ถ้าซื้อครบตามยอดนะครับ ก็จะได้ของแถมไปเลยนะครับ อย่างเช่นซื้อครบ สองพัน บาท นี่ก็จะได้แผ่นรองแก้วนะครับ ซื้อครบ สองพันห้าร้อย ได้ถุงซิปแบบนี้ แล้วก็ถ้าซื้อครบ สามพัน ก็จะได้ figure mini ไปเลยนะครับ
ว้าว
และยังไม่หมดครับ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์ Facebook ของทาง Tamashii Spot Thailand นะครับ ได้แฟ้มลายทามาชิเจ๋งๆไปเลยแบบนี้ ทางเข้าหน้าร้านนะครับ ก็ก็มีโซนตู้จัดแสดงสินค้าด้วยนะครับ เฮ้ย นี่มันหุ่นวาตารุนี่นา คลาสสิกมากนะครับ เรือเต้าสั้นซันนี่ อย่างแจม อ่า นี่ Figuarts Zero แล้วก็พวก เอช เอฟ Figuarts ครับ มีทั้งนารูโตะ ดราก้อนบอล นี่ อุลตร้าแมน เบลซ่านะครับ ผมเพิ่งดูมาสนุกมาก ดราก้อนบอล โงกุลนะครับ นี่มีขบวนการเซนไตด้วย และด้านบนครับ เป็น Figuarts Zero นะครับ ของ Chainsaw Man นั่นเอง Power กับ Chainsaw Man โอ้โห แอคชั่นเขาแบบสุดจริงครับ แล้วเอฟเฟกต์อย่างสวยอะ่ะ โอ้ เป็นการ์ตูนอนิเมะที่ผมชอบมากๆเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็จัด เอส เอฟ Figuarts มาเหมือนกัน และทางด้านนี้นะครับ โอ้โห จะเห็นว่ายาวทั้งกำแพงเลย ก็จะเป็นสินค้า Exclusive ของทาง Tamashii Spot นั่นเองครับ เรามาดูกันที่ตู้แรกกันเลยครับนี่ ในตู้ในส่วนของโชว์แสดงสินค้านะครับ มีอุลตร้าแมน มีแพ็กแมน เซเลอร์มูน มาสค์ไรเดอร์เซโรวัน แล้วก็อุลตร้าแมนทริกเกอร์ครับ ทางด้านล่างนะครับก็จะเป็น Tamashii Nation Box นะครับ เป็นอุลตร้าแมนกับมาสค์ไรเดอร์ ด้านนี้ก็จะเป็นกันดั้มนะครับ โอ้โห เพียบเลย อันนี้น่าจะเป็นจุดขยับนะครับ หน้าตากล่องเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้เซเลอร์มูน ราคาดูราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เซลล์แล้วนะครับ อ่า ทางนี้ครับ เซย่าลายของเราเลยครับ นี่จะเป็น Golden Limited Edition นะครับ ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย เท่านั้น เป็น อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ นี่นี่นี่ ของจริงสวยอย่างนี้เลย สีทองอร่ามเลย และยังมีพวก Object แบบนี้นะครับ เห็นว่าขายยกเซตประมาณ สามพัน กว่า แต่ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่ามีของหรือเปล่านะครับ นี่สังเกตว่าราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มีครบทั้ง ห้า แมงสาบเลยนะครับ แก๊งของเซย่าเนี่ย ต้องจัดแล้วไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ด้านล่างคุณซาโอริครับ มาทั้ง God Cos กับซาโอริปกตินะครับ ตัวนี้กล่องนี้ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ กล่องเดียวนี่คุ้มครบสองร่างเลยครับ สองเวอร์ชัน อ่านี่ทางด้านนี้ครับ Gold Sen ครับ Clothmyth อี เอ็กซ์ เหมือนกัน Scorpion Miro นะครับ สี่พันหนึ่ง นะครับ ส่วนไลบ้าโดโกเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ครับ อ่าใครที่สะสม Clothmyth อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับ อยากจะตามให้ครบครบเซตแบบเนี้ย ก็มาจัดกันได้เลยนะครับ อ่าไปต่อครับตู้นี้ อาจจะมี Figuarts Zero ครับ มี Chopper มีโงกุล แล้วก็ เอช เอฟ Monster Arts นะครับ Godzilla นี่โงกุลตอนเด็กครับ แล้วก็นารูโตะ แล้วก็ One Piece ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสินค้า limited ล้วนๆเลยนะครับ จะขายที่ Tamashii Spot เท่านั้น นี่นี่เจ้ากล่องนี้ครับ โงกุล ตอนแรกผมนึกว่าเป็น Figuarts ปกตินะครับ ตัวนี้เป็น Figuarts Zero นะครับ แล้วก็จะเป็นสีพิเศษด้วยสีออก metallic นะครับ เป็นโตเกียว limited version นะครับ ชั้นทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแผงของพวกคอลเลกชันของ Godzilla นะครับ โอ้โห นี่ King Ghidorah นะครับ ที่เป็นเหล็กๆนะฮะ เอามาดูสักกล่องหนึ่งนี่ อันนี้คลาสสิกครับ Godzilla ปีไหนเนี่ย Godzilla หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ ราคาประมาณ สามพันหนึ่ง นะครับ โอ้โห บอกแล้วครับ มาร้านนี้มีครบแทบทุกลายทุกเรื่องเลยครับ ไปดูตู้ต่อไปครับนี่อันนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ Evangelion โอ้โห มีทั้ง Robot Spirit นะครับ แล้วก็ Metal Build ด้านล่างก็เป็นพวกกันดั้มนะครับ นี่นี่นี่มาดู Metal Build ก่อนครับ ตัวนี้สวยมากเลยอะ โอ้โห ดูกล่องก็กินขาดแล้วนะครับ กล่องดีไซน์แบบเรียบๆสวยๆแบบหรูหราเลยครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ โอ้โห ราคาแบบน่ารักเลยสำหรับลายนี้นะครับ Metal Build วัสดุเขาจะเป็น Die Cast เป็นเหล็กนะครับ ไม่ใช่พลาสติก คือคุ้มจัดอะ detail แบบสุดยอดมาก คือน้ำหนักตัววัสดุเนี่ยโคตรเหลือค่าเลยอะบอกตรงๆ เนี่ยดูดิ detail เขาสุดขนาดนี้เลยนะ มาพร้อมกับฐานอย่างเงี้ยอลังการมาก ส่วนทางด้านนี้ครับ อันนี้จะเป็นแบบราคาย่อมเยาวนิดนึงครับ เพราะว่าลาย Robot Spirit นะครับ จะเป็น พี วี ซี นะ นี่ทางด้านนี้หุ่นจาก Macross Frontier นะครับ โอ้เป็นสไตล์แบบ เอส ดี น่ารักเลยอ่ะ อ่า ชั้นนี้ครับ ลายของกันดั้มนะครับ เป็น Robot Spirit นะครับ เด่นๆเลยก็ต้องนี่ครับ เตะตามาก ก็จะมีปู่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด นะครับ อันนี้แบบคลาสสิก ยังไงก็ต้องมีอ่ะ แล้วก็ต้องมีให้ครบๆเลยนะครับ นี่มาพบครบแก๊งเลย มีปู่ มีซาคุแดง ซาคุเขียวครับ ครบแก๊งเลยอ่ะ เอามาจัดท่าเท่ๆเล่นสู้กันได้เลย นี่แล้วก็เอามาโชว์ตัวจริงแบบนี้ครับ มันต้องมีแล้วป่ะ ดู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  นี่เจ้าแซกเขียว ผมชอบนะครับ เจ้าแซกเขียวเนี่ย <laughs> นี่ปู่โคตรหล่ออ่ะ หล่อเท่เลยท่อ มี เอส ดี กันดั้มด้วย นี่และด้านบนครับกำลังบินบินลอยๆเนี่ย Strike Gundam ท่าโคตรเท่อะ อ่า และนี่ครับก็เป็นตัวกล่องของตัว Evangelion นะครับ ที่เป็น Robot Spirit ดูดิ ราคาไม่ได้แพงเลยครับ พันนิดๆเท่านั้นเอง โอ้ แล้วเป็นตัว Exclusive เลยครับ กล่องอย่างเท่อย่างสวย นี่สาวกอีวานะครับ มาจัดกันได้ สบายกระเป๋า เฮ้ย นี่ดูดิ กล่องนี้โหโคตรเท่อย่างสวยอ่ะ อันนี้เป็นลายของ Metal Build นะครับ ของ Strike Gundam โห หน้ากล่องโคตรดุครับ แล้วกล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่ราคาอยู่นี่ครับ คนรักกันดั้มนี่น่าจะต้องจัดเลยนะครับ อ่ะส่วนด้านล่างก็เป็น Metal Build เหมือนกันครับ เป็น L Striker ก็เท่ไม่เบา นี่มาทางฝั่งนี้บ้างครับ โอ้โห อันนี้ก็ขนลุกไม่เบาเลยครับ มีทั้งมาชินไคเซอร์ กาโอไฟก้า นี่เกตเตอร์นะครับ โอ้โห ถือขวานบักเอกเลยครับ ดุมากเลยดู ดูเกราะเขาแล้ว detail ซาคุแดงนะครับ กับปู่กันดั้ม อ่ะทางด้านล่างนี่เอาใจสาวๆครับ คาถาเซเลอร์มูน โอ้โห นี่ดูเทียบกับมือนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่ะ มาส่องราคา สี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ นี่สาวๆ ใครที่หลงรักชอบเซเลอร์มูนนะครับ <laughs> ต้องจัดไปแปลงร่างแล้วล่ะ อันนี้ดาบของยูตะนะครับ เป็นพ็อปเหมือนคาถาเซเลอร์มูนนั่นแหละ นี่ยกเทียบกับตัวผมเนี่ยโหมันยาวขนาดนี้แหละ เป็นภาคจูจูสึไคเซนซีโร่นะครับ ภาคที่ผมดูครั้งแรกเลยอะ เนี่ยดูสิ ดาบเขาเท่แบบสวยเหมือนในอนิเมะเป๊ะๆเลย ด้านล่างมี Star Wars Samurai ด้วยฮะ แล้วก็ลายของ Robot Spirit นี่ดาร์ธเวเดอร์ที่ผสมความเป็นซามูไรญี่ปุ่นเข้าไป มี Stormtrooper ด้วย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้า บาทครับ ใครชอบแนวนี้ก็มาจัดได้เลย นี่นี่มุมนี้ Touch and Try ก็ตามชื่อเลยครับ เป็นมุมที่ให้มาลองเล่นลองขยับฟิกเกอร์กันได้เลย ตรงนี้ไม่มีกระจกกั้นเลยนะ มาหยิบมาขยับลองจัดท่าตัวที่เราเล็งไว้ได้ เออผมชอบนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าจะอยู่แค่ในตู้โชว์ไม่มีโอกาสได้ลองจับก่อนตัดสินใจ มุมนี้ผมว่ามันดีมากๆเลยครับ ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นี่บรรยากาศภายในร้านครับ บอกเลยครับว่าของแน่นๆเลยครับ แถมนักสะสมเข้ามาไม่ขาดสายเลย มุมนี้ก็เอาใจสาย robot กันหน่อย อย่างนี้เลยครับ ดี เอ็กซ์ Soul Chogokin Mazinga Z ห้าสิบ ปี Anniversary นะครับ ค่าตัว สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบห้า บาทเบาๆ ใครชอบจริงๆนะ ผมแนะนำว่าให้สอยไปเลยนะครับ เพราะว่าเกิดมาอยากได้ตามหาที่หลังเนี่ยระวังนะครับ ราคาจะพุ่งไปดาวอังคารเหมือนตัวก่อนหน้านี้เลย มาด้านนี้ครับ Figuarts Zero ลูฟี่เกียร์ห้าหรือว่าลูฟี่ร่างเทพนิกะนั่นเอง ดูหน้ากันใกล้ๆครับ หน้าเอาเรื่องเลย สวยนะ ราคาก็ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทครับ ผมชอบนะ เขาเลือกท่า pose ได้ดีมีพลังเลยอะ่ะ เนี่ย มาเทียบกับตัวผมนะครับ ถือว่ากล่องใหญ่เลยนะเนี่ย เมื่อกี้ว่าใหญ่แล้ว นี่ เจอลูฟี่กล่องใหญ่กว่าอีก ลูฟี่หมัดเรดร็อก ดูสิ เอฟเฟกต์เขาอลังการมาก กล่องใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ น้องๆงานปั้นเรซินเลยอะ แล้วก็ยังมีไคโดร่างมังกรอยู่ด้วย ราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทครับ รายละเอียดแบบแจ่มๆเลยนะ มีไคโดแล้วจะขาดตัวนี้ไปได้ไง โมโมโนสุเกะ มังกรชมพูหวานแหววเลย ต้องจัดมาคู่กันนะครับ แบบนี้ถึงจะเด็ดสุด มาดูทางด้านนี้บ้างครับ แนวน่ารักแบ๊วๆ สไตล์ เอส ดี อย่าง Figuarts Mini ครับ ดูสิ ราคาก็น่ารักเช่นกัน ขนาดกล่องแพ็คคู่นะเนี่ย พี่น้องอสูรข้างขึ้น ดาคิกับกิวทาโร่ น่ารักไม่ไหวเลย มีกันเนซึโกะร่างมานะครับ ถูกมากๆ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัวอื่นๆก็ราคาราวๆนี้เหมือนกันนะ มีแก๊งสาวๆเซเลอร์มูนด้วย อ่า Spy Family มีเจ้าอูซุย เสาหลักพราวเสน่ห์ นี่เยอะมากเป็นแผงเลย อ่ะอ่ะยังไม่หมดครับ ยังมีอีกชั้น อาเนียและผองเพื่อนจาก Spy Family แปดร้อย บาท เดนจิเชนซอนี่ก็มีครับ อันนี้นี่นี่ดักแก่มาก สาวน้อยลามู อนิเมะสุดคลาสสิกครับ ราคาเท่ากันเลย เอ๊ะ อินุมากิจากจูจุสึไคเซ็นครับ เฮ้ย ดูราคาดิ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง ถูกมาก แล้วทำได้ดีน่ารักด้วยนะเนี่ย นี่ เมื่อกี้มีไคโดร่างมังกรไปแล้วใช่ไหม คราวนี้เป็นไคโดร่างปกติครับ แว็บแรกเห็นกล่องใหญ่ๆ เป้งๆแบบนี้นึกว่า Figuarts Zero นะ แต่ว่าไม่ใช่ เพราะนี่มัน เอช เอส Figuarts นะเนี่ย สังเกตว่าจะมี part ชิ้นส่วนต่างๆ ให้สลับเปลี่ยนเล่นกันเยอะเลย แล้วก็มีจุดขยับด้วยครับ ชั้นล่างนี้ก็จะเป็นลายพวก เอช เอฟ Figuarts ที่เป็นจุดขยับครับ ดูซิมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีแก๊งเซเลอร์มูนอีกแล้ว มาสไรเดอร์ บรีสเทพมรณะ อ่า นี่ครับ เดนจิร่างคนครับ ผมเคยจัดเชนซอแมนตัวแรกไปนะครับ ซึ่งขัดใจตรงไม่มีหัวเดนจินี่แหละ ลุงบันเขาก็ฉลาดนะครับ เอามาขายแยกอีกเวอร์ชั่นเลย แต่ก็ดีนะครับ เราจะได้เอามาตั้งโชว์ได้ทั้งสองร่างแบบเท่ๆเลยด้านล่างนั่นจะเป็นพวก Figuarts Zero อันนี้คูกะชินโกโจเซโฮบอดี้ สองจุดศูนย์ ที่เป็นเวอร์ชั่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีคาเมนไรเดอร์นะครับ และยังมีอีกเพียบเลย ราคาดีน่ารักไม่แพงด้วยนะ ประมาณ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้น ความแตกต่างจากรุ่นแรกก็คือรุ่นนี้สีกรอบจะออกเมทัลลิกนิดๆครับ ก็สวยไปคนละแบบแหละตัวนี้ครับ คุณคุณว่าเพิ่งออกไปไม่นานนะครับ เกม Nier Automata ซึ่งผมเคยเล่นเกมนะครับ สนุกมาก แล้วชอบดีไซน์ character เขาสะดุดตาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับอันนี้ตัวร้ายจาก Chainsaw Man ก็มี ตัวนี้เข้าใจว่ารีนะครับ เพราะว่ารุ่นแรกเนี่ยออกมานานมากๆแล้ว สังเกตว่าตัวไหนรีเนี่ย สติกเกอร์ Tamashii Quality จะดวงเล็กๆครับผม เนี่ยเนี่ยเพิ่งผลิตเดือนมกราปีนี้เลยนะ เจ้าชายเบลเซบูบูจากแซนแลนด์ผลงานของอาจารย์โทริยามะอากิระนั่นเองครับ ซึ่งไม่ค่อยจะเห็นทำเป็น figure เลยเนาะตัวเนี้ย คราวนี้มาเป็นแบบจุดขยับจัดท่ามันๆได้เลย แล้วดูสิ สวยด้วย นี่ยำฉาผู้อาภัพก็มา เพิ่งออกหมัดมาเลยมั้งเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นยำฉาในยุคหลังๆนะครับ สังเกตว่าผมสั้นๆแบบนี้ ราคา สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท เห็นไหมสติกเกอร์ทามาชิดวงเล็กๆทุกตัวแล้ว นี่โซโลจาก One Piece ฉบับคนแสดงทาง Netflix ครับ อย่างเท่เลย เรื่องนี้ใครดูก็บอกสนุกทุกคนเลยนะครับ และถูกใจแฟนๆ One Piece มากๆ ผมเนี่ยรอซีซั่นต่อไปอยู่เลย ส่วนตัว figure เนี่ยผมว่าก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ นี่แฟนๆการ์ตูนเบอร์เซิร์กต้องร้องกรี๊ดครับ กริฟฟิธมาพร้อมกับม้าโคตรใหญ่อลังการมากครับกล่องนี้ ดูสิเห็นไหมผ้าคลุมดัดได้ด้วยนะน่ะ สนนราคา สี่พัน บาทถ้วนๆไปเลยครับ และที่เห็นห่อกระดาษสานี่ก็คือกัสจากเบอร์เซิร์กเหมือนกัน มาในชุดเกราะนักรบคลั่งที่เป็นชุดเกราะต้องคำสาป สร้างขึ้นโดยพวกคนแคระนั่นแหละครับ ราคา สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท ตัวนี้เข้าใจว่าไม่มีหัวกัสปกตินะ มีแต่แบบใส่เกราะเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมของเล่นของสะสม ครอบคลุมแทบทุกเรื่องทุกตัวละครที่พวกเราชื่นชอบกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ดราก้อนบอล วันพีซ เซนเซย่า นารูโตะ กันดั้ม ก็ยังมีอีกมากมายเลย แล้วอยู่ในสยามใจกลางเมืองด้วยนะครับ เดินทางสะดวกมากๆอีกด้วย พูดได้เลยว่าเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักสะสมทั้งชาวไทย และก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศอีกด้วยนะครับ
อ่าครับแล้วทั้งหมดก็คือการพาทัวร์ที่ Tamashii Spot Bangkok นะครับที่ siam center นะครับบอกเลยนะครับว่าที่เนี่ยมาแล้วครบแบบจบมากๆเลยครับมันจะมีทั้งบันเพสโต้กาจาปองช็อปกันดั้มเบสแล้วก็ทามาชินะครับโอ้โหเรียกว่ามาช็อปกันจุกๆได้ที่ siam center ได้เลยครับก็สำหรับที่นี่ครับวิธีการก็เดินทางมาสะดวกมากๆนะครับลงที่ บี ที เอส สยามแล้วก็เดินเข้าทางเชื่อมเข้ามาได้เลยนะครับสุดยอดมากสำหรับตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นนะครับมีแค่เฉพาะโปรโมชั่นในเดือนเมษายนนี้เท่านั้นโดยการซื้อครบ สองพัน บาท สองพันห้าร้อย แล้วก็ สามพัน นะครับก็จะได้สินค้าตามสเต็ปนะครับก็มาช็อปกันได้นะครับอย่าลืมนะครับมาช็อปกันที่ Tamashii Spot Bangkok ที่ siam center นะครับมาช็อปกันนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ